5 เบอร์ 4 10 7พี่นุเอายัง ได้เลยนะ
มาแล้วเดี๋ยว
สวัสดีครับกลับมาพบในครึ่งเวลาหลังครับกับฟุตบอล SFA League ฤดูกาล 2022 นะครับ เป็นครึ่งเวลาหลังนะครับระหว่างทีม Thai Low นะครับอยู่ในชุด เสื้อสีเทากางเกงเทา นะครับ พบกับทีม All Star นะครับซึ่งอยู่ในชุดสีฟ้าทั้งชุดนะครับ ครึ่งแรกก็ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ก็ บังอีครับบังอีเปิดมาที่หมายเลข6เปิดข้ามไปสู่หน้าแหมจะถึงไหมครับสาวสองเอาถึงได้ยิงด้วยโหกดด้วยซ้ายครับ กดด้วยซ้ายครับหมายเลข7พานุพงศ์นะครับ
นุพงษ์ชิมกู วางล่างดีกว่า เดี๋ยวพี่เช็ดให้เดี๋ยวมันจะเปื้อน Thank you
เติมขึ้นมาครับหมายเลข6นะครับแต่ว่าโดน จับฟาวไปก่อนนะครับกรรมการให้เป็นจังหวะฟาวไปก่อนหมายเลข6ศิวกรนะครับ
กูไปไหนวะไอ้กู ดังนะคน
วัชรศิลป์ครับหมายเลข17จะเป็นผู้เตะนะครับ เปิดไป ข้ามหัวไปนิดเดียวนะครับสำหรับ ศูนย์หน้า All Star ครับสิทธิพงศ์ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูครับ
มาสเกลใคร บอยมา บอยมาบ้าง เมื่อกี้พี่ออกไปยังวะ มองเห็นยัง โอ้ ถ้ามีตัวดีกับลอยลงเลย
เปิดขึ้นมาครับไปทางปีกซ้าย แม่ลูกนี้ ได้ฟาวครับจะล็อกไปนะครับแม่โดนเลาะไว้นะครับข้อเท้า ไปไม่ได้ครับ All Stas ซ้ายคนนั้นใครวะ เบอร์ 4เสรณี เปิดมาครับแย่งกันโขกแหม่ ฝ่ายไทยเลาะได้ครับมีโอกาสอ้าวพลิกไปหมายเลข9ยังได้อยู่หมายเลข9เปิดออกมาทางซ้าย ให้หมายเลข15ต้องรีบยิงครับ โดนทางกฤษดาไล่ประกบมาครับทำให้ต้องตัดสินใจรีบยิงนิดนึง ไม่มีเนี่ยเบอร์9พี่ เบอร์9เอาอยู่นัดตรง
มีไหมเติมมาเลย
มี
ครับผม
ไปครับลุงลาไปทันครับศิวกร หมายเลข6กระชากไปแล้วก็โดนชนครับกรรมการว่ายังไงแหมผู้ช่วยผู้กำกับสินผู้ช่วยผู้ตัดสินครับฟ้องว่าใช้ศอกนะครับ กรรมการจึงให้ฟาวล์ของทางฝั่ง All Stas พานุพงศ์นะครับจะบอลไปตั้งจะเป็นผู้เตะ
พูดอย่างนี้ก็เสียวสิใช่ไหม
พูดอย่างนี้ผมโยนให้
นั่นแหละวางตรงนี้ บิลลี่ดูแลไปเลยทั้งภาคทั้งดู
พานุพงศ์จะเป็นคนเตะครับ จะเตะด้วยซ้าย กรรมการให้กำแพงแล้วให้สัญญาณครับ อนุพงศ์ เปิดเข้าไป ต้องทุบออกมาครับผู้รักษาประตูประสิทธิ์ ยังได้อยู่คืนกลับมาครับลูกนี้ปะทะกันเล็กน้อย อ้นโดนฉกไปครับหมายเลข 9แล้วก็ เป็นการเสียเหลี่ยมครับลูกนี้อ้นจับบอลแรกไม่ดีครับทำให้ต้องเล่น จังหวะที่2ช้าไปนิดนึงแล้วโดนฉกไปจึงไปทำฟาวล์นะครับณัฐพลเลยได้ฟาวล์
แต่หุ้น day trade ดีกว่า เพราะหุ้น day trade ไม่มีหลักการชัดเจนจะปั่นจะอะไรมันก็ยังมีตัว
ครับ ปล่อยให้ หมายเลข 7ชาติชายครับเป็นคนเปิดชาติชายเปิดไปอนันต์ เติมขึ้นมาครับสูงทีเดียวจากแบ็ค โดนแย่ไว้ครับอ้นชัยพลแอบแย่ออกข้างไปเป็นลูกทุ่มครับอนันต์ทุ่มเข้ามา ตัวพิงไว้ครับให้กับเบสมาแม่โดนแซะไปครับ ไปอีกแล้วลุงลาศิวกรเปิดตัดหลังแบ็คไปสวยงามทีเดียวแจ็ค ว่ายังไงหักเข้ามา หักไม่ลึกพอครับผู้รักษาประตูตัดไปได้ โอ้ลูกนี้ ยังแหมเข้ามาปั๊มแต่ยังช่วยไว้ไม่ได้ครับไปที่หมายเลข 6
ครับต้น
ปณิธาน เปิดไปทางขวาหมายเลข 8เปิดไปทางขวาสุดเลยครับปีกขวาหมายเลข 4พยายามล็อกจะไปเอง ยังคืนไปขึ้นมาอาครับล็อกหลุดมาได้ถึงเส้นหลังเปิดเข้ามา แม่ข้ามไปหมดเลยครับลูกนี้บอลลอยมาถึงลุงลาครับศิวกร โขกไว้ได้อนันต์ พยายามบังกันอยู่อนันต์แล้วก็ จับฟาวไปครับลูกนี้แม่จะเล่นเร็วนะครับแต่ว่าบอลยังไม่แน่นนะบังอี หมายเลข 9ครับบังอี มงคลอันทนินนะครับ
อันนินก็คือหำนินใช่ไหม
ชัดชัยครับแจ็คหมายเลข 7
ชัยเอี่ยมระอ
ออกพานุพงศ์ครับกราบขออภัย สิทธิพงศ์บอลมาตั้งมาให้ลุงลาศิวกร ชัดแจ็คชัดชัยเปิดเข้าไปไม่ดีครับลูกนี้กลับมาที่แจ็คอีกทีหนึ่งชัดชัย เปิดสั้นๆมาให้บังอี มงคลครับ บังอี อ๋อขอประทานอภัยครับเมาครับเมา มงคลนะครับ ลูกนี้เปิดลึกไปครับข้ามออกหลังไปเป็นลูก ตั้งเตะออกจากเขตประตูครับ Thai Low เดินเกมขึ้นมาครับ จะให้กับหมายเลข4ไม่ถึงครับไปติดพนม พนมขึ้นมาให้กับ สวยครับไปทางปีกซ้ายชัดชัยตัวบังไว้ชัดชัยปะทะหมายเลข22ครับลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ
ลงทุนน่าดูครับแบบนี้
เริ่มร่างกายไง
นาริต นาริตยังไม่เห็นแล้วนาริตอ่ะ
มีแล้ว
หมายเลข22ครับวันลบเป็นคนทำฟาวล์
หืม
เปิดมาครับลูกนี้ ไม่มีจังหวะ ที่จะแต่งบอลให้ยิงดีๆนะครับก็ต้องรีบยิงแล้วก็ข้ามคานออกหลังไป คู่นี้0-0อยู่นะครับสำหรับ Thai Low และทางฝั่ง
ไม่ใช่เอาลูกไปต้องเสีย
All Star
กล่องหนึ่งไว้เหรอ
กฤษดามาที่เมา มาที่ลุงลาครับศิวกร กระชากไปเองครับแล้วลูกนี้แม่ยังประคองตัวไปได้อยู่เปิดเข้ามาครับศิวกร ลึกไปหรือเปล่าลูกนี้อ้าว หลุดมือแต่ว่ายังเข้ามาช่วยได้ครับหมายเลข2สันเสิร์ต ยังดักไว้ได้ครับทางฝั่ง ชัดชัย คืนกับไม้ชัดชัยอีกทีหนึ่ง ชัดชัยเปิด ลูกนี้เป็นลูกทุ่มนะครับลูกทุ่ม เสรณีทุ่มครับ มาให้กับวัชรศิลป์แหม ของบอลไม่ดีครับ ทีมออกข้างไปครับสำหรับพนม
มันสีเขียวมันก็ชนกันเลย
พนมเยินออกทางซ้ายครับแหม่แต่ว่า ยังได้ครับหมายเลข21คืนกลับมาสิทธิพงศ์ คืนมาไม่ดีครับไปที่ปณิธาน จ่ายไม่ผ่านครับ มาติดอนันต์ ไม่ได้ครับติดเมามงคลมาที่ศิวกรยังเบียดแย่งกับอนันต์ศิวกรจะไปเองหรือเปล่าศิวกรหลุดไป1หลุดไป2เอาแล้วครับศิวกรหลุดไป2ตัดเข้าในดูเพื่อนแล้วมาที่มงคลพลิกออกมาแม่ไม่ดีครับลูกนี้ ดูออกลูกลังเลนะครับมงคล จะตบเข้าไปยิงหรือจะจ่ายนะครับกลายเป็น เสียจังหวะและโดนสกัดไปปณิธานปาดเข้าในไปที่หมายเลข8พัฒนพงศ์ขึ้นมา ให้กับหมายเลข9ไม่ได้ครับกฤษดาตัดได้ขึ้นมาใหม่ที่หมายเลข21สิทธิพงศ์ไปที่ ชัดชัย โดนจับล้ำหน้าไปครับลูกนี้
มันก็ทำของเขานี่
มีการเปลี่ยนตัวครับ หมายเลข12ครับ ถนองนะครับออก ถนองครับหมายเลข12ออกแล้วเอาหมายเลข3สันเสริฐเข้าไปแทนนะครับ โอ้โอ้ โอ้ยนี่ ลูกนี้หลุดไปครับหมายเลข7ไม่ดีครับพานุพงศ์จับบอลไม่ดี ขึ้นมาครับมาที่พัฒนพงศ์ออกไปทางขวา ไปเองครับจิ้มมาข้างหน้า
เหลืองไงวะ
สวยทีเดียว สุทัศน์โดนทำฟาวครับลูกนี้
แล้วมันจะเล่นยังไงวะเนี่ย ข้างหน้าเหลืองข้างหลังเขียว แล้วอันนี้ก็เขียว
เข้าโรงพยาบาลแล้ว
เป็นลูกฟรีคิกครับศูนย์หน้าณัฐพลจะเป็นคนยิงเอง ยิงเลยครับลูกนี้ เข้ามือผู้รักษาประตูครับยอดประวิทย์นะครับ ยอดเปิดออกมาทางขวา ออกข้างไหมครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มของทางฝั่ง Thai Low นะครับ อนันต์หมายเลข20จะเป็นผู้ทุ่ม อนันต์ทุ่มไปให้ปณิธานปณิธานโดนบังอยู่ครับโดยแม็กซ์ กำลังคืนมาณัฐพล คืนกลับมาไปแล้วครับหมายเลข22ครับสวยงามเดียวแล้วก็โดนจับล้ำหน้าไปครับลูกนี้
เฮ้ยของแกมันสีฟ้า ห้ามประท้วงที่โดนเหลือง มาสั่งได้ไงเรา ของตัวเองเล่นสีฟ้าอยู่แล้ว
22โดนจับล้ำหน้าไปนะครับ เป็นลูกฟรีคิกครับโดยศิวกรจะเป็นคนเตะครับ
ทีมอะไรครับเนี่ย ได้
เปิดยาวมาลูกนี้โดนโขกสกัดไว้ได้โดยสันเสริฐแต่บอลยังไปอยู่ที่ All Stas ทางปีกซ้ายลองโยนเข้ามาดูครับถึงไหมมี2คน โอ้โหแล้วลูกนี้ เป็นลูกเตะมุมครับหลุดออกหลังไปแม่น่าเสียดายจริงๆ มาที่มงคล มงคลคืนกลับมาศิวกร ศิวกร มาที่วัชรศิลป์ไปที่มงคลครับไม่ล้ำหน้าด้วยมงคลไปถึงสุดเส้นหลัง เปิดไม่ดีครับเปิดออกหลังไปลูกนี้ แม่ศูนย์หน้าก็รอชาร์จกันนะครับทั้งพานุพงศ์สิทธิพงศ์ บอลออกหลังไปครับ
พี่อันไหน
เอาลีกมาชิงเอาลีกมาชิงกับ
ชาติชาย ปณิธาน ปณิธานแหม่ของวันไม่ดีครับเสียครับ อ้นกลับมาที่มงคล มงคลไปที่วัชรศิลป์วัชรศิลป์แทงขึ้นมาอ่ะไปแล้วครับแม่ชัดชัยครับแจ็คดอสัน ลึกไปครับลูกนี้แจ็คขยับไปไม่ทัน มาลูกนี้ชิงจังหวะครับหมายเลข15เข้าไปคนเดียวเลยโดนลุมไป2สุทัศน์ บอลมาที่กฤษดาจะให้กับแม็กซ์นะครับมงคลไม่ได้ปณิธานไปทานโดนแซะจากด้านหลังปณิธานยังครองบอลได้อยู่เสียการครองบอลครับปณิธานโดนลุมไป2กฤษดาครับแหม่นิ่งเหลือเกิน พยายามเข้าไปช่วยครับสุทัศน์ ดูครับกฤษดาเลี้ยงหลบมาให้วัชรศิลป์มาที่มงคลครับป่าทางแคบ สื่อกรคืนมงคลโดนปั๊มลูกนี้บอลยังไปข้างหน้านะครับ ครับเป็น Thai Low ครับได้ทุ่ม อนันต์ทุ่มเร็วณัฐพล โดนแหม่บางไว้ครับณัฐพลตอกส้นครับลูกนี้ไม่ตรงครับ เพื่อนเรียกแล้วนะครับแหม่ วันลบนี่เรียกครับแต่มาไม่ตรงยังปั๊มได้ครับณัฐพล สุทัศน์เข้าไม่ทันครับโดนกฤษดาปั๊มเอาไว้ ยังได้เล่นอยู่มงคล กรรมการเบรกเกมครับมีผู้เล่นเจ็บครับปั๊มกันนะฮะจังหวะปั๊มกันกฤษดาครับปั๊มกับสุทัศน์ครับ หัวเข่านะครับปะทะกัน สำหรับบอล SFA League นั้นเราจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยของนักฟุตบอลเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าเป็นฟุตบอลอาวุโสที่มีเรทอายุนะครับตั้งแต่ 40 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งในการแข่งขันนั้นเราก็จะมีรถ กู้ชีพนะครับจากร่วมกตัญญูนะครับมาคอยบริการอยู่ นะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยนะครับหากเกิด เหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมานะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ร่วมกตัญญูด้วยนะครับที่ได้มา ให้บริการ นะครับโดยบินบรรลือฤทธิ์ครับ ตรงนี้ฟาวครับแม็กซ์มงคลฟาวณัฐพล เป็นลูก ฟรีคิกของทางฝั่ง Thai Low
ไอเนี่ยมันใส่แขนยาวเนี่ยมันสีดำเหมือนกรรมการเนี่ย
ใคร
เขาดูแล้วเขาสับสนเนี่ย
คือพี่มันเป็นดุลพินิจของกรรมการไอ้แจ็คมันเล่นสีฟ้าเข้าใจป่ะ
เชื่อไม่เป็นไรอ่ะ อ่าฮะ
กรรมการสมาคมเขาบอกแล้วว่า
ชาติชายเปิดไป
ไม่มีปัญหาใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร
แม่ต้องเตะทิ้งครับ
มันแจ้งไปแล้ว
อ้นณัฐพล อ้นชัยพลนะครับโทษที และมีการเปลี่ยนตัวครับของทางฝั่ง All Stas ต้องการสกอร์แล้วครับตอนนี้ All Stas มีจังหวะหลายครั้งแต่ยังไม่ได้ มีการเปลี่ยนตัวนะครับหมายเลข21สิทธิพงศ์ออกนะครับแทนหมายเลข24เบอร์8เข้าแทนแม็กซ์นะครับหมายเลข9อัศกุลนะ อัศกุล ลูกนี้ เกือบไปครับโดนยิงไกลครับหลบข้ามหัว เห็นผู้รักษาประตูออกมาเยอะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ24สยาม
โน่ดิ เอาดิ
พี่โหน่งสวัสดีครับ
คู่แรกนี่ใครนะ ไอ้ไทยรอง All Stas
ได้ฟาวครับ Thai Low ลูกนี้ เล่นเร็วครับ Thai Low เปิดเข้ามาครับลูกนี้ข้ามหัวย้อน แรงไปนิดนึงครับ
บอกกรรมการก่อน เบอร์อะไรอย่างพี่ เบอร์4 2แป๊บเดี๋ยวเราลงตานะ
มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งนึงครับเอาผู้เล่นหมายเลข4ออกนะครับ พี่หลังนะครับเสรณีออกนะครับเอาหมายเลข16เข้าไปแทน
เมื่อวานใครโดนไปแป๊บนึงพี่ ไอ้ไรซิ่งโดนแดง ไลซิ่งโดนพี่ ใครแก แกกับยอด
ลูกนี้ปั๊มกันยังได้อยู่ครับ วัชรศิลป์วัชชินเปิดออกขวามาโดนดักไว้ได้โดยปณิธานครับลูกนี้ถ้าถึงศิวกรนี่ได้ติดเครื่องอีกรอบแน่นอน ชัยพลครับทุ่มมาที่ บางงี ไปที่วัชรศิลป์แหมทำบอลลั่นไปนิดนึงปณิธานแย่งไปได้ ปณิธานมองครับจ่ายเลียดมาให้กับหมายเลข8โดน กรรมการให้ฝาครับลูกนี้ ชิงจังหวะกันกับกฤษดานะครับแต่ว่า เหลี่ยมบอลนี่กฤษดาอาจจะเสียเปรียบนิดนึงครับทำให้พัฒนพงศ์ได้ฟาวล์ นะครับ กฤษดาก็พยายามจะชี้แจงนะครับว่าพยายามจะเล่นที่บอลนะครับ แต่อาจจะมองว่าเหลี่ยมนั้นมาจากด้านหลังนะครับก็ ต้องดูที่ดุลพินิจกรรมการนะครับ ปณิธานจะเป็นคนเปิด ระยะนี้ถ้ายิงนี่ต้อง แข็งแรงพอสมควรเลยครับ ปณิธาน ยิงเลยครับแม่ ยอชรับสบายประวิตร เปิดมาไม่ดีครับโดนมงดักไว้ได้ณัฐพลโดนเข้าข้างหลังครับลูกนี้ฟาวล์หมายเลข24ครับฟาวล์ สยาม ไปฟาวล์ณัฐพลนะครับ บอลจะเปิดโดยนิวัฒน์ นิวัฒน์เปิดออกขวาไปให้สันเสริฐ สันเสริฐจะกลับเข้ามาให้ปณิธานไม่ดีครับแต่สันเสริฐยังตัดได้อยู่สันเสริฐยังคืนบอลไปมาสันเสริฐอยู่ริมเส้นทางขวา สันเสริฐแม่กลับมาที่ปณิธานปณิธาน โดนปั๊มไปโดยสยามครับออกเป็นลูกทุ่มของทางฝั่ง Thai Low ครับ แม่ทุ่มมาไม่ดีแล้วก็เป็นลูกเตะมุมครับ เอาแล้วตอนนี้ Thai Low เริ่ม มีโอกาสได้บุกต่อเนื่องนะครับ จะเตะโดยหมายเลข4วุฒิไกร วุฒิไกรเปิดมา เคลียร์ จังจับบอลไว้ได้ครับในการครอบครองบอล22บอลลบคืนกลับไป สัน ไม่มีอะไรครับลูกนี้รับสบายยอชบราวิท ตั้งเตะจากเขตประตูครับ เปิดยามาแหม่ไม่ดีครับสำหรับศิวกร ยังได้อยู่ หมายเลข7ไปแล้วครับภานุพงศ์ไปจะเปิดด้วยซ้ายครับลั่นไปนิดนึง นิธิวัฒน์เตะปั๊มออกไปเป็นลูกทุ่มครับของทางฝั่ง Thai Low ยัง0-0อยู่ครับสำหรับคู่นี้คู่แรกของวันนี้นะครับ SFA League ประจำฤดูกาล 2022